ในหน่วยที่ 3ครูเอ็มบอกแล้วว่ากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยนะคะ มันก็คือโครงงานเกี่ยวกับ STEM ศึกษานั่นแหละนะคะ STEM อ่ะ อันนี้อธิบายไปแล้วสัปดาห์ก่อนใช่ไหมลูกนะคะ S ก็คือ Science วิทยาศาสตร์ T ก็คือเทคโนโลยีนะคะ E Engineering วิศวกรรม M Mathematics คณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ศาสตร์พวกนี้นะคะ มาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะสร้างโครงงานนะคะอ่ะทีนี้ตรงนี้ครูเอ็มบอกไปแล้วนะแบ่งออกเป็น4ประเภทอะไรบ้าง ทีนี้ลูกมาฟังว่ากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม 6 ขั้นตอนเนี่ยนะคะ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลย โครงงาน STEM เนี่ยมันสร้างมาเพื่อแก้ปัญหานะคะ ขั้นที่1ก็คือระบุปัญหา เหมือนกับที่ครูให้ลูกไปสำรวจว่าในชีวิตประจำวันในจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราก็คิดค้นสร้างมันเพื่อแก้ปัญหาเพื่อพัฒนานะคะ ในที่นี้เป็นได้ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยนะคะครูบอกแล้วว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งของที่จับต้องได้อย่างเดียวเป็นอะไรได้ด้วยคะลูก วิธีการ วิธีการคืออะไรคะ วิธีการคืออะไร อย่างเช่น เช่นอะไรบ้าง เช่นอะไรวิธีการ เช่น อะไรบ้างที่จับต้องไม่ได้ เอาถ้าเป็นโต๊ะตู้เตียงนู่นนี่นั่นที่ลูกคิดค้นเป็นชิ้นงานเป็นชิ้นเป็นอันที่เราเห็นอะโอเคนะคะ อันนั้นก็คือเป็นชิ้นงาน นวัตกรรมชิ้นงาน แต่ถ้าวิธีการอย่างเช่น ระบบจ่ายยาในโรงพยาบาล ระบบเติมเงิน แอปพลิเคชันใช่ไหมคะ ระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติที่บ้านโดยแอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นระบบอะไรคะ DMC ฐานข้อมูลต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูลนะคะแบบนี้วิธีการหรือว่าเว็บไซต์เพื่อแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนที่1เนี่ย เราจะวิเคราะห์โดยใช้ 5W1H ก็ได้ หรือว่า Fishbone Diagram Fishbone Diagram คืออะไรคะ แผนผังก้างปลา ในหนังสือจะมีทั้งสองอย่าง แต่ว่าครูเอ็มให้วิเคราะห์ 5W1H ไป ตรงนี้ลูกต้องจำด้วยนะคะ 5W1H เป็นการวิเคราะห์ระบุปัญหาด้วยโดยการตั้งคำถาม What who where when why how นะคะ ตรงเนี้ยไปจำด้วย บางคนรู้ความหมายแต่พออธิบายอธิบายไม่ได้ นะคะ เหมือนลูกอะรู้ว่าอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร AI คืออะไร VR คืออะไรเออนะคะ 5W1H คืออะไร แต่พอให้อธิบายอะลูกพูดไม่ออก ลูกเขียนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทักษะการอธิบายให้คนอื่นเข้าใจอะเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ใช่รู้อยู่เฉพาะตัวเองนะคะ 5W1H อ่ะ What who where when why how นะคะ ปัญหานั้นอะที่เราเจออะนะคะ เกิดขึ้นกับใคร นะคะ แล้วก็เอาอย่างเช่น ยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่าง ห้องนี้มีใครทำอะไรบ้าง ใครทำนวัตกรรมอะไรบ้างคะ ของลูกอะไรแล้ว ไม้เท้า อัจฉริยะ ใช่ไหมคะลูกเจอปัญหาอะไรมา ลูกเจอปัญหาอะไรลูกถึงทำไม้เท้าอันนี้ ผู้ป่วย ใช่ไหมคะผู้ป่วยเพื่อเป็นตัวช่วยให้กับผู้พิการทางสายตา ถูกไหมลูกนะคะทีนี้เพื่อนก็เลยประดิษฐ์ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เพราะนั้น who ก็คือใครคะของลูก ลูกวิเคราะห์ว่าใครคะ who ก็คือ ผู้พิการทางสายตา What อะไรคะอ่ะ what คือ แล้วเราจะทำอะไรใช่ไหมคะทำให้ใคร ใช้เมื่อไหร่ ใช้อย่างไร แล้วเราจะไปยังไงต่อนะคะ What who when why how เนาะส่วน Fishbone diagram เป็นลักษณะการระบุปัญหาเป็นข้อข้อครูไม่ได้ให้ลูกทำนะคะ เอา 5W1H ก็โอเคแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นในเนี้ยไปจำมานะคะ แล้วก็ครูจะยกตัวอย่างสถานการณ์ให้ลูก ลูกก็เลือกเอาสถานการณ์หนึ่ง แล้วก็วิเคราะห์ 5W1H ให้ได้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะแก้ปัญหาอะไร แก้ยังไง แก้ให้ใครนะคะ ขั้นตอนที่2เนี่ยเราก็จะมารวบรวมข้อมูล เอาอย่างเช่นครูยกตัวอย่างกลุ่มหนึ่งทำปิ่นโตอุ่นได้นะคะ ปิ่นโตอุ่นได้นะคะ เพื่อนบอกว่าปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพกข้าวห่อจะกินตอนเที่ยง แล้วข้าวมันก็เย็นชืดไม่มีเวฟอะแล้วมันก็ไม่อร่อยเสียรสชาติ สิ่งที่สะดวกที่สุดน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่อุ่นได้เลยนะคะ อุ่นได้เลย ทีเนี้ยเพื่อนก็ต้องไปรวบรวมข้อมูลมาว่า เออ มันเป็นไปได้ไหม มันอุ่นได้อะต้องใช้พลังงานอะไร เสียบปลั๊กแบตหรือว่ายังไง และอุณหภูมิเนี่ยเท่าไหร่มันถึงจะร้อน ข้าวถึงจะร้อน แกงหรือว่าอาหารในปิ่นโตของเราค่ะ มันถึงจะร้อนได้ที่ ไม่ต้องถึงขั้นเดือดหรอกนะคะ แต่แค่เป็นไงคะ อุ่นให้มันร้อนขึ้นให้มันนิ่มขึ้นให้มันอร่อยขึ้น อยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วต้องใช้วัสดุอะไรที่มันทนร้อนนะคะ แล้วอะไรที่ทำให้เกิดความร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ในขั้นตอนที่สองข้อสอบครูไม่ได้ถามตอบว่าขั้นตอนที่สองคืออะไรนะคะ ขั้นตอนที่สามคืออะไรไม่ได้แบบนั้น แต่ครูจะให้ลูกให้คำถามโดยการวิเคราะห์มากกว่า อย่างเช่นอ่ะลูกต้องการที่จะทำเครื่องย่างไก่ทีเนี้ยค่ะ เด็กคนนี้ก็ไปถามข้อมูลกับร้านยายที่ย่างไก่ข้างๆ ว่าต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ทำยังไงไก่ถึงจะสุกจากข้างในไปข้างนอกโดยที่ไม่ไหม้นะคะคนส่วนใหญ่ชอบรสชาติไหน ประมาณนี้ขายกันราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เพราะว่าอะไรคะเราก็เอาข้อมูลนี้ค่ะมารวบรวมว่าข้อดีข้อเสียหรือว่านะคะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะแก้ปัญหานั้นเนาะทีนี้ขั้นตอนที่ 3 เมื่อเรารวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา Solution Design เราก็ต้องมาอธิบายหรือว่าวาดภาพร่างว่าสิ่งที่เราจะทำอะค่ะมีลักษณะยังไงนะคะ ชิ้นงานหรือวิธีการนั้นอะนะคะ มันจะเป็นลักษณะไหนดี คนรุ่นไหนอายุเท่าไหร่ จะออกแบบขนาดเท่าไหร่ ใช้วัสดุอะไรยังไงนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราผลิตเอาใครของเราเราต้องไปดูตอนแรกว่าเราบอกว่าใครที่เกิดปัญหาถูกไหมคะทีเนี้ยเราก็ต้องวาดภาพร่างให้มันเหมาะสมกับคนที่เราจะไปแก้ปัญหาด้วยนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าเราจะทำปิ่นโตอุ่นได้ คนส่วนใหญ่ที่พกข้าวห่อก็เป็นคนวัยทำงาน คนวัยทำงานเนี่ยต้องเป็นขนาดประมาณทีนี้เราก็วาดภาพร่างมาจริง ๆ แล้วอ่ะลูกจะต้องวาดภาพร่างด้วยนะคะ จริงๆอ่ะลูกจะต้องวาดภาพร่างด้วยแบบนี้ แต่ว่าเวลาเราไม่ทันครูเอ็มก็เลยไม่ได้ให้ลูกวาดนะคะ จริงๆแล้วเราต้องวาดภาพร่างแบบนี้เลย แล้วก็อธิบายว่าแต่ละส่วนเนี่ยเราจะใช้อะไรยังไงนะคะ แต่ด้วยเวลาเรามีน้อยเทอมนี้กิจกรรมล้นคาบบ้างอะไรบ้างนะคะไปขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 เนี่ยนะคะก็คือการวางแผนการดำเนินการแก้ปัญหา เห็นไหมมีคำว่าแก้ปัญหาบ่อยมาก เยอะมาก เพราะว่าโครงงานนี้มันสร้างมาเพื่อแก้ปัญหา แต่ถ้าอะไรที่ผลิตมาเพื่อความสวยงาม เพื่อความบันเทิงนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่ถือว่าเป็นโครงงานสเต็มนะคะ แต่ถ้าเราโยงได้ว่าเดี๋ยวนี้คนเครียดเยอะเป็นโรคซึมเศร้าเยอะนู่นนี่นั่น การ์ตูนเนี้ยเราผลิตมาเพื่อเจาะกลุ่มคนซึมเศร้าจริงๆ สามารถที่จะแบบดึงใจเข้ามาให้แบบคลายเครียดได้รีแลกซ์ได้ ก็โอเคเราก็โยงให้ได้ว่าเราแก้ปัญหาเรื่องอะไรเพื่ออะไรนะคะทีนี้อันเนี้ยก็เป็นการวางแผนลำดับขั้นตอนการสร้างชิ้นงานหรือวิธีการนะคะว่าเราจะสร้างยังไงนะคะ เราก็อาจจะวาดเป็นแผนผังมาหรือว่าเป็น flow chart มาก็แล้วแต่ว่าเราทำอะไรเพื่อเห็นขั้นตอนว่าฉันจะต้องทำอะไรบ้างฉันจะต้องซื้ออุปกรณ์อะไรฉันต้องเขียนโปรแกรมอะไรเข้าไปบ้าง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ฉันต้องเพิ่มเข้าไปในอุปกรณ์นี้มีอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือขั้นตอนทดสอบประเมินผลและก็นะคะการแก้ปัญหา เอาอย่างเช่นครูอาจจะถามว่า นักเรียนทำหมวกกันน็อกมีสัญญาณเตือนนะคะ หมวกกันน็อกเวลาไม่สวมหมวก ปรากฏว่า พอสวมแล้วมันสั่นตลอดเวลา หรือว่าพอเอาไปใช้แล้วมันสั่นน้อยมาก มันสั่นน้อยเกินไปนะคะ หรือว่าวงจรมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในขั้นตอนไหน ก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้ค่ะนะคะ ก็คือประเมินปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแก้ไขนะคะอันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาทดสอบชิ้นงานของเรา สุดท้ายก็คือขั้นตอนของการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหานะคะ Presentation ก็เป็นขั้นตอนของการนำเสนอว่าเราได้ทำอะไรไปนะคะ แก้ปัญหาอะไร แล้วผลมันเป็นยังไงดีขึ้นไหมเอาไปใช้ได้จริงไหมประมาณนี้ 6 ขั้นตอนเนี้ยก็ไปดูนะคะว่าแต่ละขั้นมันมีอะไรยังไงบ้างที่ครูเอ็มพูดไปน่าจะชัดเจนแล้วแหละ เพราะนั้นคำถามของครูจะเป็นแบบเชิงวิเคราะห์มากกว่าว่า อันนี้นี่นี่นายนี้ไปเจอสถานการณ์นี้มานี่มาจัดอยู่ในขั้นตอนไหนของกระบวนการออกแบบนะคะ เราก็ดูคำตอบให้ดีนะคะ พยายามอ่านพยายามอ่านนะคะ อ่านให้ครบให้เข้าใจโอเคนะเพื่อความชัวร์ครูเอ็มจะให้ดูคลิปนี้อีกรอบนะคะว่า STEM คืออะไร
สเต็มศึกษาการจัดการเรียนรู้แสนสนุก
เอาละจ้า จากโจทย์ที่ครูเขียนบนกระดาน ใครหาค่าแรงดึงได้บ้างจ๊ะ ฮ่า
สวัสดีครับคุณครู ผมชื่อพี่สเต็ม วันนี้ผมมีวิธีการจัดการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุกและมีส่วนร่วมไปกับการเรียนมานำเสนอครับ คุณครูสนใจไหมครับ
ฮะ สนใจสิจ๊ะ อยากรู้ว่าแนวทางการจัดการศึกษาแบบใหม่ของพี่สเต็มเป็นอย่างไรค่ะ
แนวทางการจัดการศึกษาที่ว่าก็คือสเต็มศึกษาครับ สเต็มศึกษาก็คือแนวทางการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และสามารถบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี กระบวนการทางวิศวกรรม และคณิตศาสตร์ ไปเชื่อมโยงและแก้ปัญหาได้ในชีวิตจริง รวมทั้งการพัฒนากระบวนการหรือผลผลิตใหม่ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 โดยผู้เรียนจะนำกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม มาออกแบบชิ้นงานในกิจกรรมหรือโครงงานต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการ หรือแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันได้ และเพื่อให้ทุกคนเข้าใจการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง STEM ศึกษามากยิ่งขึ้น ผมจะชวนคุณครูและน้องๆ ออกแบบและสร้างแพสำหรับบรรทุกสิ่งของในกิจกรรมที่ชื่อว่า นาวาฝ่าวิกฤตกันครับ ในกิจกรรมนาวาฝ่าวิกฤตนี้ เราจะแก้ปัญหาผ่านกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ที่ประกอบด้วย 6 ขั้นตอนกันครับ เริ่มจากขั้นตอนแรก ระบุปัญหา Problem Identification
สำหรับสถานการณ์ที่จะต้องแก้ไขในวันนี้ก็คือ นักเรียนเป็นวิศวกร ที่จะต้องออกแบบและสร้างแพสำหรับบรรทุกสิ่งของในช่วงวิกฤตน้ำท่วม ให้ได้ปริมาณมากที่สุด และระบุปริมาณสิ่งของที่แพจะสามารถบรรทุกได้อย่างแม่นยำ เพื่อป้องกันไม่ให้แพจมน้ำจนทำให้สิ่งของเปียกน้ำ โดยใช้งบประมาณในการสร้างอย่างคุ้มค่าที่สุด
นักเรียนจับกลุ่มและร่วมอภิปราย เพื่อให้ได้ข้อสรุปของปัญหา รวมทั้งระบุเงื่อนไขของปัญหาที่กำหนด ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา Related Information Search
เพื่อให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลและแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการแก้ปัญหา และประเมินความเป็นไปได้ข้อดีและข้อจำกัด
ฟังนะ จะได้สอบได้
พอปั้นดินน้ำมันเรายกขอบขึ้นท้ายแพ
จะได้เข้าใจ 15 คะแนนเลยหน่วยเนี้ย
ดินน้ำมันก็ลอยน้ำได้เลยล่ะ
การบรรทุกสิ่งของที่ตำแหน่งสูงและต่ำมีผลต่อการทรงตัวของแพหรือเปล่านะ ถ้าบรรทุกสิ่งของไว้ที่ชั้นบนของแพ แพจะพลิกคว่ำได้ง่าย แต่ถ้าบรรทุกสิ่งของที่ชั้นล่างของแพ แพจะทรงตัวได้ดีละ
การบรรทุกสิ่งของที่ระดับเดียวกัน แต่ที่ตำแหน่งต่างกัน มีผลต่อการทรงตัวของแพไหมนะ อยากรู้จังเลย วางดินน้ำมันแยกไว้คนละข้าง แพฐานก็ยังทรงตัวอยู่ได้ แต่ถ้าเลื่อนดินน้ำมันไปรวมกันไว้ข้างหนึ่ง จะทำให้แพคว่ำได้
เราลองมาคำนวณหาปริมาณสิ่งของที่แพของเราบรรทุกได้กันเถอะ แพของเราบรรทุกของได้ตั้งเยอะแน่
ในขั้นตอนที่ 2 นี้จะเป็นการศึกษาใบความรู้ สืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลอื่น ๆ หรือทำการทดลองเพื่อค้นหาแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ตลอดจนการนำเสนอ หรืออภิปรายว่าจะสามารถนำข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ หรือวิธีการได้อย่างไร ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา Solution Design ในขั้นตอนนี้นักเรียนนำข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบแพโดยคำนึงถึงทรัพยากร ข้อจำกัดและเงื่อนไขตามสถานการณ์ปัญหาที่กำหนด ขั้นตอนที่ 4 วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา Planning and Development ในขั้นตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มกำหนดขั้นตอนและวิธีการในการสร้างแพตามที่ได้ออกแบบ จากนั้นดำเนินการสร้างแพที่ได้ออกแบบขึ้น และก็มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว ขั้นตอนการทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน Testing, Evaluation and Design Improvement โดยให้นำแพของกลุ่มตัวเองที่พัฒนาเสร็จแล้ว ลองเอาไปลอยน้ำและลองบรรทุกสิ่งของ จากนั้นก็สรุปผลการทดลอง และอภิปรายร่วมกับคุณครู เมื่อได้ข้อสรุป แล้วก็นำข้อมูลไปประเมินผล
แต่ถ้ากลุ่มไหนทำการทดลองไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ แค่ย้อนกลับไปทำขั้นตอนอื่นๆที่ผ่านมา โดยอาจจะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม และร่วมอภิปรายกับครูอีกครั้ง เพื่อจะได้ทราบถึงข้อผิดพลาด และแก้ไขได้ตรงจุดจ้า
และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ขั้นตอนการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน Presentation ให้นักเรียนนำเสนอแพที่สร้างขึ้น พร้อมแสดงผลการทดสอบและประเมินผลต่อคุณครู และเพื่อนร่วมชั้น รวมทั้งนำเสนอความรู้ที่ใช้ในการสร้างแพ ซึ่งการนำเสนอผลงานนี้ควรจะนำเสนอให้น่าสนใจ เป็นลำดับขั้นตอนเข้าใจง่ายนะครับ จากกิจกรรมนาวาฝ่าวิกฤตที่เราได้ทำร่วมกัน จะเห็นได้ว่าเป็นการบูรณาการการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี กระบวนการทางวิศวกรรม และคณิตศาสตร์ ซึ่งในที่นี้ก็คือแพยกสิ่งของในช่วงวิกฤตน้ำท่วมนั่นเอง
ครูอยากจะรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษาให้มากกว่านี้จังเลยจ้ะพี่สเต็ม
ถ้าคุณครูและน้องๆสนใจ ก็สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.stemedthailand.org นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือได้ดูสรุปอีกรอบนึงลูกพอจะเข้าใจนะคะ ถามว่าได้อะไรบ้างจากการทำโครงงานในครั้งนี้เอาจากการที่ลูกทำโครงงานไปได้อะไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ ได้เรียนรู้อะไรบ้าง ใช้ได้จริงไหม ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้อะซื้อง่ายกว่าไหมครู บางอย่างลงทุนเยอะมากเลย หนูสั่งใน Lazada Shopee อ่ะ หนูยังสะดวกกว่านี้ลงมือทำนะคะ อ่ะ ทีเนี้ยสิ่งที่มันซ่อนอยู่ก็คือว่าแน่นอนว่านะคะ ครูเชื่อว่าวันหนึ่งอะค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆเนาะ เราอายุ 16 ปี ต่อไปข้างหน้าลูกก็จะไปทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้เวลาสอบสัมภาษณ์ไม่ว่าจะไปแพทย์วิศวะหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะให้ลูกคิดค้นโครงงานเพื่อแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นนำหลักการที่ครูสอนที่ลูกได้ดูไปนะคะ ไปใช้ในชีวิตหรือใช้ในการสอบนะคะ อย่างเช่นปีที่ผ่านมาพี่ก็บอกว่าเนี่ยครูเขาให้ดีมากเลยที่เคยเรียนวิชานี้ไป เพราะเขาให้คิดค้นเครื่องมือแพทย์หนึ่งอย่างภายในระยะเวลา 20 นาที พี่ก็เอาหลักการนี้นะคะ วิเคราะห์ 5 W 1H สร้างอะไร สร้างให้ใคร สร้างยังไง ออกแบบภาพร่างโมเดลขึ้นมา แล้วเขาก็ลำดับขั้นตอนว่าวิธีการใช้วิธีการสร้างเป็นยังไงนะคะ เอาไปทดสอบประเมินผลกับผู้ป่วยว่าใช้ได้จริงไหมนะคะในกรณีที่เราจะแก้ปัญหา เสร็จแล้วเขาก็นำเสนอให้เห็นภาพเป็นช็อตๆเลยว่าเริ่มจากอะไรแก้ปัญหาให้ใคร what who when why how นะคะ เริ่มจากภาพร่างที่เขาออกแบบไว้ว่านี่มันเหมาะกับผู้สูงอายุยังไง เหมาะกับเด็กผู้พิการทางสายตายังไง เหมาะกับผู้ป่วยที่แบบแขนขาขาดยังไงไปช่วยยังไงนะคะแล้วเขาก็ออกแบบลำดับขั้นตอนการสร้างชิ้นงานไปจนถึงการทดสอบไปจนถึงการนำเสนอ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกเรียนรู้ไปอ่ะนะคะ วันหนึ่งอ่ะลูกจะได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงๆ บางคนอาจจะไปสู่อนาคตข้างหน้าอาจจะไปสร้างดาวเทียมก็ได้สร้างยานอวกาศก็ได้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีใครรู้อนาคต แต่อันเนี้ยสเต็มศึกษาแน่นอนว่ามันบูรณาการทั้ง 4 วิชา นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เรียนวิศวะก็ดีเห็นไหมคะ ต้องเก่งคณิตอ่ะ ต้องเก่งภาษาด้วย ต้องมีทักษะของวิทยาศาสตร์ หรือว่าทักษะทางเทคโนโลยีนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราจะเก่งด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้ เหมือนคนจะไปเป็นหมอวันหนึ่งอ่ะลูกก็ต้องไปใช้เทคโนโลยีให้เป็น ลูกก็ต้องคำนวณคณิตให้ได้ ความดันนู่นนี่นั่นเท่าไหร่นะคะ เหมือนคนที่จะไปเรียนวิสัญญีถูกต้องไหมคะ คนน้ำหนักเท่านี้ฉันจะต้องวางยาให้เขาเท่าไหร่ จะต้องวางให้เขาฟื้นภายในกี่นาที โอ้มันแบบ เพราะนั้นมันเกี่ยวกันหมดเลย เวลาเราไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จำไว้ แล้วก็ไปอ่านทบทวนด้วยสำหรับคนที่ยังไม่จำยังไม่ฟังนะคะ หน่วยนี้ออกสอบถึง 15 คะแนนทำให้ได้อ่านดีๆ อย่างน้อยต้องให้ได้ 20 ถึงจะได้เกรด 4 อ่ะครูว่า คะแนนเก็บมันแค่ 70 เองไง ปลายภาค 30 เลยนะ เพราะฉะนั้นปลายภาคอ่ะมันก็คือความหวังเยอะอยู่ครูว่า จัดตารางให้ดีแล้วก็อ่านหนังสือ แนวข้อสอบที่ครูก็จดไปอะค่ะ ลูกพยายามแบบ ฟังแล้วก็จดเองไม่ใช่พอจะสอบเธอ ครูบอกอะไรไว้บ้างแนวข้อสอบอะไรบอกเราหน่อย เป็นภาระเพื่อน นะคะ รับผิดชอบตัวเองนะคะ เวลาครูบอกแนวจดเองไม่ใช่แบบพึ่งพาเพื่อนตลอดอาศัยเพื่อนนะคะ ต้องพึ่งพาตัวเองแหละคนเรานะคะ โอเคนะทีนี้ใครมีอะไรจะถามอะไรอีกไหมลูก